แล้วก็ลืม อืม นี่นะคะ โอ้ยลืมไปหมดเลยนี่ก็ลืมนั่นก็ลืมนะคะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะสีน่าทานแล้วค่ะ นี่ค่ะช่วงนี้เราใส่กะปิปรุงรส THOR THONG เข้าไปได้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ หอมหอมหอมเห็นแค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะคะแค่นี้เองค่ะหอมมากเลยค่ะ ข้าวผัดกะปินะคะอร่อยค่ะนี่ค่ะ กินก็จะไม่ไปรบกวนเอ่อข้างห้องนะคะเพราะเราใส่ทีหลังนะคะ ผัดจนสุกนะคะ ผัดเข้ากันแล้วก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ หอมมากค่ะบี้ข้าวให้แตกด้วยนะคะ ข้าวข้าวเก่าค้างหม้อจะอร่อยนะคะข้าวผัดนะคะเมนูนี้ค่ะเคล็ดลับก็คือใช้ข้าวเก่าค้างหม้อนะคะ นี่ค่ะสวยมากค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็ใส่ต้นหอมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาเก็บไว้ วางข้างหน้าหน่อยนะคะเสร็จแล้วค่ะหอมหอม เวลาทานก็ทานกับแตงกวาต้นหอมแล้วก็มะนาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ไม่ต้องสั่งแล้วนะคะ Delivery ไวกว่าค่ะอันนี้ไวกว่าเด็กๆชอบนะคะ นี่ค่ะปิดเตาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กะปิตัวนี้ค่ะจบเลยค่ะกะปิกับนี่กระปุกเดียวนะคะ อร่อยมากนะคะนี่กะปิปรุงรส THOR THONG นะคะ อืม อืมหอม นี่เสิร์ฟด้วยพริกน้ำปลานะคะ อืม หอมมากค่ะ หอมใช่ไหมคะ กลิ่นหอมอย่างแรงนะคะ อืม นี่ค่ะกะปิปรุงรสนะคะเราก็ นิดนึงเอาไว้ข้างหน้านิดนึง นี่ค่ะข้าวผัดกะปินี่ค่ะง่ายมากเลยค่ะเห็นไหมคะแป๊บเดียวได้ทานแล้วค่ะไม่ถึง ห้านาทีได้ทานแล้วนะคะข้าวผัดกะปิ THOR THONG นะคะ อร่อยอร่อยสุดยอดเลยใช่ไหมคะเมนูนี้เมนูที่สามแล้วเห็นไหมคะแป๊บเดียวค่ะได้ทานแล้วเดลิเวอรี่ยังสั่งไม่เร็วเท่าเราเลยนะคะความไวของเราอะค่ะดูสิคะ น้ำลายไหลเลยเนี่ยค่ะ เด็กทานได้อร่อยมากมันมันมันนะคะ ทานแล้วจะระวังอย่างเดียวนะคะระวังอ้วนนะคะเพราะว่ามันจะเพลินมากเลยนะคะข้าวผัดกะปิตัวนี้นะคะนะคะ นี่ค่ะเด็กๆวัยรุ่นนะชอบมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะให้ดูนะคะข้าวผัดกะปิ นี่ค่ะสีเราก็ กินขาดแล้วนะคะ กล้องนี้ทำไมอ่าอ้าวนี่นะคะเห็นไหมคะกล้องนี้ อร่อยใช่ไหมคะสุดยอดนี่ค่ะ ด้วยกะปิของเรานะคะนี่ค่ะ กะปิกระปุกเดียวนะคะจบค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม กระปุกเดียวค่ะจบค่ะต่อไปเป็นเมนู ที่สี่เมนูสุดท้ายของเรานะคะขออนุญาตใส่แมสอีกนิดนึงนะคะขออนุญาตเตรียมของนะคะ นี่ค่ะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ ร้อยบาทซื้อใน ซื้อในเวลาไลฟ์สดเท่านั้นนะคะที่เราจะแถมผัดไทยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราอยากให้ลองชิมดูว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ ซื้อได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยค่ะเก็บเงินปลายทางค่ะตัดแล้วค่ะร้อยบาทนะคะซื้อเฉพาะในรายการนะคะปกติเราขายอยู่หนึ่งกระปุกถ้าปลายทางเราคิดค่าส่งสามสิบสองบาทแล้วก็ ค่าปลายทางอีกสิบบาทนะคะหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทนะคะ หนึ่งกระปุกได้นี่ค่ะนะคะเวลาเราขายที่ในเพจนะคะเราขายหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทได้กระปุกเดียวนะคะแต่ถ้าซื้อในเวลาไลฟ์สดเท่านั้นนะคะนี่ไปเลยค่ะร้อยบาทค่ะได้ผัดไทยด้วยนะคะแล้วก็ได้กะปิด้วยนะคะกะปิ THOR THONG นะคะ อร่อยนี่ค่ะแค่นี้เองค่ะร้อยบาทนะคะเพราะว่า เราไม่มีจ่ายค่าเฟสนะคะนี่ค่ะร้อยบาทนะคะ ง่ายๆนะคะนี่ค่ะ กะปิปรุงรส THOR THONG นะผัดไทยเราก็สามสิบห้าบาทแล้วนะคะลองเอาไปชิมดูนะคะอร่อยมากค่ะไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เมนูต่อไปเมนูสุดท้ายของเรานะคะด้วยซอสผัดไทย THOR THONG นะคะก็คือหมี่กรอบนะคะหมี่กรอบเราเนี่ยเป็นสูตรของโบราณนะคะก็คือ เป็นสูตรหมี่กรอบส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดใครไม่รู้จักคะเพราะว่ามันก็คือจะเป็นส้มที่เป็นเอ่อเล็กๆที่เขาเอาไปไหว้ตรงเอ่อ เอาไปวางประดับตรง ตรงอะไรอ่ะตรงศาลตรงอะไรค่ะประมาณนี้ค่ะส้มจี๊ดมันนี้ไม่มีให้ดูว่าจะไปหาตัวอย่างส้มจี๊ดมาให้ดูไปเปิดอินเทอร์เน็ตได้ค่ะส้มจี๊ดก็คือส้มเล็กๆสวยๆนะคะที่เขาวางประดับนะคะ มีกรอบเครื่องปรุงเราก็มีนี่นะคะ มีกรอบนะคะเราก็ใช้มี วิธีการทอดก็คือ ไฟร้อนๆนะคะเราก็ test ไปก่อนว่ามันร้อนหรือยังโยนหมี่กรอบหมี่ลงไปถ้ามันฟูขึ้นมาทันทีเลยค่ะเราก็ ผัดทอดได้เลยนะคะนี่ค่ะหมี่กรอบนะคะ วิธีการทำนะคะ แล้วก็ หลังจากทอดหมี่กรอบแล้วนะคะเราก็ ตักต่อด้วยเอาไข่ตีๆแล้วก็เอากระชอนวางแล้วก็เทลงไปนะคะ แล้วก็จะได้ไข่ แบบฟูๆแบบนี้นะคะเพื่อจะทำหมี่กรอบนะคะ เราจะข้ามขั้นตอนให้นิดนึงเพื่อ นะคะก็คือ หมี่กรอบรอกระทะแป๊บนึงนะคะเครื่องปรุงก็มีหมี่กรอบนะคะไข่ค่ะนี่ค่ะไข่นะคะแล้วก็ หมี่กรอบนี่ค่ะ เดี๋ยวก็เอากระทะมาก่อนนะคะ นี่ค่ะส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ดที่เราเอาแต่เปลือกนะคะ นี่ค่ะส้มจี๊ดที่เราเอาหลังจากทอดไข่แล้วเราก็ทอดด้วย ทอดใบมะกรูดแล้วก็ทอดพริกนะคะแล้วก็ทอดส้มจี๊ดเหมือนกันนะคะอันนี้ผ่านการทอดมาแล้วนะคะ เพื่อความไวนะคะนี่ค่ะ เอาแต่ใช้แต่เปลือกนะคะน้ำเดี๋ยวเราจะมาโรยเอ่อสำหรับน้ำส้มจี๊ดเราจะมาโรยทีหลังค่ะนะคะ นี่ค่ะรสสูตรนี้สูตรส้มจี๊ดโบราณนะคะอร่อยมากค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันด้วยด้วย นี่ค่ะซอสผัดไทยนะคะมีกรอบนะคะมีกรอบอาหารชาววังนะคะ นี่กระทะมาแล้วนะคะ เดี๋ยว ขอติดขอเปิดเปิดเปิดขวดได้หน่อยนะคะ พอดีใส่ถุงมือเปิดเปิดขวดยากนิดนึงนะคะ สังเกตดูนะคะไม่ใช้น้ำมันนะคะยกเว้นตอนที่เราทอดหมี่กรอบตอนนั้นนะคะมีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันนะคะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเขย่าขวดก่อนแล้วก็ใส่ ใส่ซอสผัดไทยเราลงไปนะคะ หมดแล้วนะคะขวดนี้ เห็นไหมคะทำได้หลายเมนูอร่อยนะคะ นี่มาเลยมาดูค่ะง่ายๆเขย่าขวดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตเปิดแมสนิดนึงนะคะทีมงานออกไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใส่อะไรก็ไปก่อนเนี่ยค่ะหอมแดงลงไปก่อนเลยนะคะ เอาให้มาเยอะนะคะ เราใส่ไม่เยอะ นี่นะคะ หอมแดงเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้วยซอสผัดไทยทอทงนะคะ นี่ค่ะ ใส่หอมแดงเสร็จ ผัดให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่แป้งนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ ละลายน้ำนะคะ อุ้ยหกเลย นี่ค่ะ ให้มันเหนียวเหนียวนิดนึงค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่ที่เราเตรียมมานะคะ ก็คือพริกกับ นี่ค่ะ ใบมะกรูดทอดนะคะ พริกทอดใบมะกรูดทอดใส่ลงไปก่อนนะคะ ค่ะ ไปเราก็ใส่หมี่ของเรานะคะ หมี่กรอบลงไปผัดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เองนะคะ หมี่กรอบของเรา นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ไข่นะคะ หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หมี่กรอบเราหอม น่าทานนะคะ สูตรโบราณนะคะ อร่อยมากค่ะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ ปิดเตานะคะ แล้วเราก็ใส่ส้มจี๊ดลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วใส่น้ำส้มจี๊ดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ขอขอเส้นอีกหน่อยได้ไหมทีมงาน ใส่น้ำผัดไทยเยอะไปหน่อยโอ้ยตาย ขออนุญาตใส่เส้นไปอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อืม อีกนิดเดียวเออได้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ค่ะ ใส่น้ำผัดไทย เยอะไปหน่อยนะคะ โอเค นี่ ขอแก้หน่อยนะคะ หอมแล้วค่ะนี่ค่ะ หมูกรอบของเรา เส้นก็หอมนะคะ อืม เครื่องเยอะนะคะนี่ค่ะ โอ้ยหอมมาก เครื่องก็เยอะนะคะถ้ามีกุ้งแห้งสามารถใส่ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอจานทีมงานหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่ะ อืม อุ้ยหอมหอมหอม โหจะขออนุญาตชิมหน่อยน้ำลายไหล <laughs> นี่ค่ะ มีกรอบเราแค่นี้เองค่ะ นี่ซอสผัดไทยทอทงนะคะ